ฝันเห็นหน้าต่าง หญิงชายใดฝันว่าตนเองเห็นหน้าต่างเปิดอยู่ และมีแสงสว่างลอดเข้ามา ทายว่าสิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จสมปรารถนา แต่หากว่าหน้าต่างปิดหรือไม่มีแสงส่องเข้ามาจะไม่สำเร็จมีอุปสรรค และหากฝันว่ากระโดดออกมาทางหน้าต่างก็ทำนายว่าจะมีปัญหา งานล้มเหลวและมีเคราะห์ ไม่ควรเสี่ยงลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ และไม่ควรเสี่ยงโชค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ